สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
หลุดอีก ลิซ่า BLACKPINK ถูกแอบถ่ายบนรถหรู เรียกว่าทั่วโลกกำลังให้ความสนใจเมื่อในโลกออนไลน์ มีการเผยแพร่ภาพที่เผยให้เห็นสาวไทยดีกรีความเก่ง และความดังระดับโลกอย่าง ลิซ่า BLACKPINK อยู่กับชายหนุ่มคนหนึ่งในเวลาพักผ่อนสุดชิลกลางเมืองปารีสโดยสื่อต่างประเทศระบุว่าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าลิซ่ากำลังเดทอยู่กับลูกชายของกลุ่มธุรกิจที่มั่งคั่งที่สุดในโลก งานนี้ทำเอาเหล่าบลิงสงสัยกันยกใหญ่ว่าสถานะหัวใจของสาวลิซ่าไม่โสดแล้วหรือไม่ อย่างไรก็ดีภายหลังถูกเปิดเผยว่าเป็นเฟเดริกอาโน และจากนั้นชื่อของเฟเดริกอาโนก็ถูกพูดถึงไปทั่วโซเชียล ซึ่งเมื่อไปส่องประวัติของหนุ่มที่ตกเป็นข่าวโยงกับผู้กุมหัวใจของลิซ่า บอกเลยว่าโปรไฟล์ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ เพราะเขาคือ ซี อี โอ หนุ่มหล่อวัย ยี่สิบแปด ปีแห่งแท็กฮอยเออร์ ลูกชายของเจ้าของกลุ่มธุรกิจ แอล วี เอ็ม เอช ผู้เป็นเจ้าของแบรนด์ดังอย่าง Tiffany and Co Christian Dior Fendi Givenchy Marc Jacobs Stella McCartney Loewe Loro Piana Kenzo Sephora Princess Jazz Tag Heuer รวมถึงเซลีนและบูการีที่ลิซ่าเป็น brand ambassador ให้อยู่ด้วย แถมเพิ่งจะได้รับการจัดอันดับอีกว่าเป็นผู้ที่ร่ำรวยมากที่สุดในโลกอันดับหนึ่งประจำปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยทรัพย์สินกว่า เจ็ดจุดสี่ ล้านล้านบาท และล่าสุดก็ยังคงเป็นที่จับตามองอยู่เสมอ เมื่อจัสเจเรต ปาปารัสซี่เจ้าดังจากสหรัฐอเมริกา ได้แชะภาพเต็มๆของลิซ่า BLACKPINK ที่เบเวอรี่ฮิลส์หลังคอนเสิร์ต Born Pink Pop Up Experience ลิซ่าถูกพบขณะกำลังรับประทานอาหารเย็นที่ร้านมัตสุชิสะในคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่เบเวอรี่ฮิลส์รัฐแคลิฟอร์เนีย ลิซ่าปรากฏตัวด้วยลุคดูสบายๆและมีสไตล์สำหรับการออกไปเที่ยวกลางคืน ในขณะที่เธอถูกถ่ายรูปขณะกำลังออกจากร้านอาหารญี่ปุ่นที่โด่งดัง ซึ่งการนี้หลายคนจับจ้องอย่างหนักว่าลิซ่าไปพักผ่อนกับใคร ก่อนที่จะมีเฉลยว่าไอดอลสาวไปกินข้าวกับทีมงาน เมื่อมีคลิปปรากฏออกมาว่าคนที่ขับรถหรูอย่างพอชให้ลิซ่าก็คือผู้จัดการส่วนตัวของเธอนั่นเอง
ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Trusto Online
ขอบคุณครับ